ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้ 4v4 Rank ของเราก็รีไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมซีซั่นที่ 11 ก็จบไปแล้วครับผมและตอนนี้ก็คือเราก็จะได้เห็นคะแนน rank ของซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็จบที่ Diamond 3นะครับคือเสียดายมากเลยทุกคนคือไม่ได้ดันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมและตอนนี้เราก็เข้ามาในซีซั่นที่ 12 แล้วทุกคนตอนนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับผมและ rank ของผมเนี่ยเปิดมาก็อยู่ที่ rank แพลตินัม2เลยเหรอครับเนี่ยนี่ก็คือค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับเนี่ยทุกคนต่อจากนี้ก็จะมารับรางวัลกันนะครับผมรางวัลนี่ก็จะมีรางวัลกิจกรรมกลับมาเล่นทุกคนเอ้าแล้วรางวัล4v4 rank มันอยู่ไหนเนี่ยทุกคนหรือมันยังอาจจะไม่มาก็ได้นะครับวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเป็นว่าเราจะลองดูกันก่อนนะครับว่ามันมายังทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทางด้านของ 4v4 rank เนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันยังไม่น่าจะได้รับรางวัลหรอมั้งทุกคนเนาะแล้วก็คือเนี่ยทุกคนมันขึ้นว่ารับไปแล้วแต่มันยังไม่ได้อะทุกคนมันน่าจะเป็นบั๊กแหละครับเดี๋ยวเป็นว่าหลังจากผ่านไปสักพักเดี๋ยวมันน่าจะมาเองหรอมั้งทุกคนเนาะแล้วก็รางวัลที่มีเนี่ยก็จะมีเฟี้ยวๆเลยนะครับผมจะมีตังเยอะแยะในการแจกก็คือจะได้ตังเยอะแยะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็คือตอนอยู่ rank พวก Plat เนี่ยก็จะมีพวกแบบรูปโปรไฟล์พื้นหลังแล้วก็จะมีทาง Diamond ก็จะมีรูปพื้นหลังอย่างสวยงามของ Diamond นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยทางด้านของเสื้อนะครับผมก็คือจะเป็นเสื้อของผู้หญิงลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเสื้อของผู้หญิงที่ค่อนข้างจะสวยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่แบบชอบเล่นไฮไลท์หรือแบบสายอ่อนหวานก็ควรใส่เสื้อนี้นะครับก็คือน่ารักดีนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ rank Master นะครับผมจะมีรูปแจกถาวรเลยนะครับแล้วก็คือปกติผมยังเล่นไม่เคยขึ้น Master เลยทุกคนเนื่องจากคือไม่ค่อยมีเวลาว่างดันแต่ว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงปิดเทอมของผมแล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นโอกาสดีสำหรับเราเลยนะเนี่ยทุกคนแต่ก็ช่างมันนะครับแล้วก็ดูซิว่ามันมายังทุกคนแล้วมันยังไม่มาเลยอ่ะทุกคนอะไรครับเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเป็นว่าไว้ค่อยรับนอนทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็คือเราจะมาลองเล่น 4v4 rank กันนะครับเนื่องจากแบบมันเพิ่งเรียเราก็ต้องแบบเล่นหน่อยสิมาทุกคนตอนนี้ก็เข้าเลยดีกว่าเนาะทุกคนมาเราก็กดไปเลยสิครับแล้วก็เราจะไปดูกันครับว่าจะเจอตึงขนาดไหนแล้วก็ผมว่านะตอนนี้นะน่าจะเจอแต่พวกที่เป็นแบบ rank Grand ของซีซั่นที่แล้วแล้วมาแบบตามดันอะไรประมาณเนี้ยทุกคนดูดิจากลักษณะชื่อก็ค่อนข้างจะตึงนะครับเดี๋ยวเป็นว่าเราจะมารอดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ map ของเราก็คือมาแล้วนะครับผมจะเป็น map มีลักษณะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็น map ใหม่นะครับผมที่เข้ามาใน Free Fire เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ปืนก็จะเลือก USP คู่ของเราเลยนะครับผมเราก็คือเล่นได้ทั้ง M500 ทั้ง USP คู่นะครับมันแบบแล้วแต่อารมณ์อ่ะเนาะทุกคนมาตอนนี้ก็ขี้เกียจไฮไลท์นะครับผมตอนนี้เราจะมาเล่นแบบอัดตัวกันนะครับแบบชิวๆสบายๆนะครับมา ทีนี้ก็วิ่งไปอย่างสบายๆเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มปุ๊บผมโดนเปิดแล้วก็ผมนี่คือเป็น damage แรกที่โดนประจำปีประจำเซิร์ฟเลยปะเนี่ยทุกคนไม่สิต้องเรียกว่าอะไรแบบประจำ patch ปะเนี่ยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมาตอนนี้ก็ยิงจากข้างบนไปก่อนนะครับและศัตรูก็คือเปิดโคโน่แล้วหลบไปพันยานะครับทีนี้ผมก็จะถอยมาหาดูศัตรูตัวอื่นๆนะครับวันนี้ก็จะเป็น step การเล่นของผมนะครับส่วนใหญ่การเล่นของผมจะแบบเน้นใส่นะครับผมถ้าเป็นสไตล์ของ OniiChan Gaming นะครับแล้วก็มันจะ down แล้วทุกคนเราจะไม่ยอมให้ใครมา last kill ของเรา มันจะหนีไปพันยาแน่เลยแต่ดูดิทุกคนมันสงสารเฮ้ยแล้วก็โดนยิงจากข้างหลังอย่างแรงเลยครับผมจังหวะนี้เราก็ตายซะแล้วก็ไม่นะไม่นะหลบดิจิตอลแล้วก็ตายครับผมโอ้โหนี่เป็นการเรียกเพื่อนมาช่วยที่แสนงามจริงๆส่วนแกก็นั่งพันยาอย่างสบายแล้วมาซ้ำฉันเนี่ยนะได้เราจะเจอกันในเกมต่อไปได้เวลาแล้วล่ะที่ OniiChan Gaming จะเอาจริงในเกมหน้าทุกคนครับเมื่อกี้ก็ติดเล่นแล้วก็ตายไปแล้วยังสวยงามนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องเนี่ยก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นครอบครัวของ OniiChan Gaming ครับผมแล้วก็ทุกคนครับอยากให้ผมเนี่ยเล่นเกมอะไรทำคลิปเกมอะไรเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเราก็จะได้แบบไปสนุกกันด้วยกันเนาะทุกคนแล้วก็เฮ้ยทุกคนจังหวะนี้นี่คือเขายิงกันอย่างมันแหละทุกคนแต่ข้อเสียคือ OniiChan Gaming ไม่ได้อยู่ในสนามรบครั้งนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเป็นว่าตาต่อไปเนี่ยแหละจะเป็นโอกาสดีของเราทุกคนแล้วเดี๋ยวทุกคนครับอยากให้ผมแบบว่างๆมา live stream มาทุกคนเราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมแบบว่างๆผมจะได้แบบมา live stream มาเนาะทุกคนแล้วก็เราก็สามารถแนะนำแอปดีๆในการ stream ให้ผมกันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรแบบมีใครอยากมีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำผมหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเอายังไงครับผมคุณแฟนช็อปของเราแล้วก็ทรงนี้ก็คือเน็ต ping ครับผมแล้วก็หัวแตกเม็ดเดียว M500 เรียบร้อยครับผมนี่ไอคนเนี้ยแหละไอคนเนี้ยแหละต้องเจอกันได้ทุกคน และตอนนี้นะครับผมเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าปืนน่ะมันมีแค่ Desert เราจะเอามันไปไฮไลท์อย่างนั้นเหรอทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่า Desert อัดตัวจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมทดลองปืนซองควงมาใน patch นี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ที่มัน re-season เมื่อวานเนี่ยและผมก็ลองเล่นดูนะครับคือซองควงอ่ะคือถามว่าเล่นได้ไหมก็คือมันเล่นได้นะครับแต่ว่ามันโดน nerf แล้วคือระยะเนี่ยเราต้องอยู่แบบค่อนข้างจะใกล้กับศัตรูครับหรือสมมติถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในการไฮไลท์เนี่ยเราก็ต้องคือแบบเข้าใกล้ศัตรูมากกว่าเดิมนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจากที่แบบไม่ได้ใกล้มากก็ยังยิงโดนใช่ไหมทุกคนแบบยิงหัวแล้วมันตายแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่น่าจะตายแล้วนะครับผมเพราะว่าแบบระยะคือมันเป็นอะไรที่สำคัญมากอะทุกคนคือถ้าเกิดว่าแบบระยะไม่ใกล้มันจะ damage เบานะครับแต่ว่ามันบวก damage ด้วยแต่มันบวก damage น้อยกว่าระยะครับคือระยะมันลดเยอะกว่านะครับแต่ก็ ช่างซองควงแต่ครับตอนนี้เนี่ยเราถือ Desert อยู่ครับผมคือปืนที่แบบยิงหัวเม็ดเดียวก็แบบเรียบร้อยทุกคนแล้วดูดิข้างหน้ามันนั่งชิวกัน3ตัวตรงเนี้ยทุกคนแล้วก็จังหวะนี้แหละครับคือมันจะตามมาใส่ผมแล้วผมก็ตายครับผมโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยใจเย็นๆก่อนสิครับวัยรุ่นแล้วก็รู้สึกว่านี้อาจจะเป็นพวก rank Grand 4v4 ซีซั่นที่แล้วจริงปะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับและตอนนี้น้องคาบุกิก็เหลือคนเดียวแล้วก็ตายคนเดียวอีกแล้วครับผมเป็นคนสุดท้ายนะครับรู้สึกว่าตอนนี้นี่คือค่อนข้างจะติดเล่นมากเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าผมนี่คือเป็นสไตล์แบบเล่นชิลๆอ่ะนอนทุกคนแล้วก็คนดูเป็นสไตล์แบบเล่นยังไงบ้างเราก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมแล้วก็เราทุกคนปิดเทอมกันยากครับเราก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนของผมนี่คือเพิ่งปิดช่วงเนี้ยทุกคนเนาะเราก็แบบสบายแล้วก็ชิลกันแล้วนะครับมาตอนนี้ก็รีบวิ่งไปยิงศัตรูต่อกันได้เลยครับผมนี่ทีนี้ก็จะแบบไปอย่างชิลๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเนี่ยผมจะแบบลงคลิปทุกวันเลยนะครับเพื่อคนดูนะครับผมจะแบบจัดเต็มครับผมช่วงนี้เนาะทุกคนมาตอนนี้ก็รีบไปครับแล้วทีนี้แหละผมจะเล่นเป็นงานแล้วทุกคนรอดูเลยนี่ และแล้วหลังจากที่เงียบไปสักพักผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเงียบแล้วเปิดเชิงตึงจริงได้ไหมทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะทุกคนแต่ก็ผมว่าผมน่าจะแบบไหวแหละทุกคนเกมนี้แหละเฮ้ยไม่นะน้องคาบุกิตายแล้วก็ผมนี่ก็คือค่อนข้างจะเจ็บนะครับแล้วดูดิทุกคนไอ้หมอนั่นคนเดียวมันเก็บไป2เลยอะทุกคนแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยมันน่าจะหลบไปพันยามาเนี่ยทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็ปาดมายิงมา2เม็ดนะครับดูเลยทุกคนระยะของซองควงมันโดน nerf ไปขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็โดน Mark 7ยิงครับผมและนี่เป็นการพิสูจน์ให้เราเห็นได้เลยนะครับชัดเจนเลยนะครับว่าซองควงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบต่อให้เราเนี่ยมี skin มันยังแบบอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่มี skin เลยเนี่ยแล้วเราจะมาเล่นซองควงในช่วงนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากชีวิตครับผมก็คือแนะนำนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วทุกคนแผ่นเนี้ยซองควงคือเล่นแล้วมันรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเนี่ยโดน nerf ครับผมโอ้โหซองควงของเราไปแล้วเหรอเนี่ยทุกคนแต่ก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นซองควงเก่งจริงๆเนี่ยแล้วแบบใกล้แบบเข้าระยะได้เราก็ควรเล่นอยู่นะครับวันนี้ก็ตามความแบบตามที่ผมเข้าใจแล้วก็ตามที่มาแนะนำให้คนดูนะครับที่เหลือก็อยู่ที่คนดูเลยครับผมและตอนนี้เป็นการต่อสู้ 1-1 ของฟาร์มัส vs กับปืนอะไรวะเนี่ยซองยาวแล้วก็มันเป็นซองควงเหรอเนี่ยทุกคนแล้วก็ซองควงชนะไปอย่างเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหไม่นะตาแรกก็จะแพ้แล้วเหรอเนี่ยโดนกดไป 0-3 เลยแบบนี้ต้อง 0-4 แล้วล่ะทุกคนนี่จังหวะนี้ก็คือรู้สึกว่าคงต้อง 0-4 แต่ไม่หรอกเพราะตอนนี้นะเอาจริงแล้วก็รู้สึกว่าตานี้จะไม่มีปืนซองยาวนะครับผมเพราะว่ามันมีปืนอะไรมาแทนมาเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นไอ้ Mark 10หรือมั้งหรือไม่อาจจะเป็นสเปซมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมช่วงเนี้ยมาตอนนี้ก็เล่น Mark 10ไปก่อนนะครับไม่สิมันเป็น Mark 7ทุกคน Mark 7 Mark 7มาทุกคน แล้วก็ได้เวลาลุยแล้วแหละทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือรีบยัดเลยครับผมแล้วก็ทั้งคลิปนะเนี่ยทุกคนอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากคือติดพูดแหละทุกคนแล้วก็น่าจะต้องแบบเข้าใจกันอยู่นะทุกคนมาตอนนี้ก็รีบไปกันเลยสิครับแล้วก็ดักรอกันก่อนแป๊บนึงนะครับเราจะเอายังไงกันดีนี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เราก็ยิงไปเลยสิครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมดาวอย่างสวยงามสไตล์ Mark 7นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็พันยากันก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วผมรู้ว่าศพไอ้นี่น่าจะมีไอ้ระเบิดระเบิดระเบิดทุกคนแล้วก็รอดครับผมโอ้โหเมื่อกี้นี่คือเกือบจะเรียบร้อยนะครับแต่ก็รอดมันได้นะครับด้วยความเร็วของไอวอลที่มันค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันยืนอยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับแล้วก็ไม่มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันนี่คือความเร็วสูงจริงๆเลยอะทุกคนดูดิ จังหวะนี้เข้าสู่โหมดเชิงตึงแล้วก็เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับผมแล้วก็จังหวะนี้นี่คือ down ไป2แล้วนะครับแล้วทีนี้ก็จะกลับไปชุบเพื่อนก่อนดีไหมเนอะทุกคนมาชุบเพื่อนแล้วก็ปล่อยให้เขาชุบกันนะครับเรานี่ไปฟาร์มต่อเลยครับผมแล้วก็ทีนี้ก็คือได้ ice wall มาแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกปืนฟาร์มมัดเก็บให้หมดครับผมแล้วทีนี้เราก็จะไปเก็บต่อเลยครับผมเกมนี้นี่คือเก็บ2ไปแล้วทีนี้ผมว่าผมอยากจะแบบจัดเก็บ3เก็บ4อะไรเงี้ยอยากแบบอยากเอทเหมือนคนอื่นเขาอะทุกคนแล้วก็ดูกันก่อนนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วทีนี้ผมขอโดดลงไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเนื่องจากขี้เกียจใช้บันไดครับผมคือทางดีๆมีให้กูเดินแต่กูไม่ใช้อ่ะทุกคนเฟี้ยวบ้าล่ะทุกคนและทีนี้ก็ตอนนี้เนี่ยข้างบนคือรู้สึกว่ากำลังจะแย่นะครับผมก็เลยจะแบบรีบไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการช่วยเหลือเพื่อนทีนี้ก็ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วเราจะไม่ตายเพียงที่นี่และเรียบร้อยครับผมเก็บ3สไตล์ OniiChan Gaming นะครับแล้วก็เราก็ขอจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วถามว่าผมเนี่ยจะชนะในเกมนี้หรือว่าแพ้เราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวเป็นว่าไว้ผมจะมาเฉลยอีกทีภายหลังนะครับว่าชนะหรือแพ้ผมก็จะแบบพูดตามความเป็นจริงนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย